สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หญิงมีอะไรแปลกใหม่ล้ำสมัยของประเทศฟินแลนด์มาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกแล้วค่ะ ตอนนี้พวกเราอยู่ในรถตู้ไร้คนขับนะคะ รถตู้ไร้คนขับเนี่ยจะทำงานประหนึ่งรถเมล์ท้องถิ่นนะคะ รับส่งผู้โดยสารจากเมืองตัมเปเร ไปสู่แขวงเมืองเฮราวันตาประเทศฟินแลนด์ฟรีเป็นระยะเวลา 6 เดือนค่ะ หลังจาก 6 เดือนนะคะ พอพ้นระยะเวลาทดลอง ถ้าระบบไม่มีปัญหาหรือว่าอะไรเนี่ย เขาก็จะเปิดใช้งานจริงๆแบบเสียเงินนะคะ สังเกตไหมคะว่าคนขับแทบจะไม่ได้แตะพวงมาลัยเลยนะคะ ที่จริงหญิงเรียกว่าคนขับก็ไม่ถูกนะคะ จริงๆแล้วเขาคือคนที่ควบคุมระบบค่ะ เพราะว่าถ้าระบบคอมพิวเตอร์มีปัญหาเนี่ย คนจะได้จัดการได้ทันท่วงทีค่ะ แต่หลังจากทดสอบแล้วนะคะ คนคนนี้ก็จะไม่ได้มานั่งที่คนขับอีกต่อไปค่ะ รถตู้ไร้คนขับเนี่ยจะทำงานโดยระบบคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วระบบเซ็นเซอร์ ระบบแผนที่นะคะ จะจอดทุกป้ายรถเมล์ค่ะ แล้วก็จะจอดเองนะคะ ตรงทางม้าลายแล้วก็ตรงที่มีสัญญาณไฟแดงนะคะ เห็นไหมคะ เลิศค่ะ